บันทึกไทเบฟหน้านี้ขอเสนอคำว่าสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มการให้นี้ไม่ว่าจะให้สิ่งใดแก่ผู้ใดโดยสถานใดก็ตามผู้ให้ก็มีความสุขผู้รับก็มีความสุขตลอดถึงประเทศชาติก็มีความผาสุขมีความร่มเย็นในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคมครับที่หนาวที่สุด ประมาณนักพบนมถ้าลงสุดที่สุดก็สิบองศาครับรพ่อเรามีผ้าหมพื้นนี้ชาวบ้านสำราญก็ขอขอบคุณก็ดีใจครับที่ได้ผ้าห่มมาในครั้งนี้เพราะว่าอากาศมันจะเริ่มจะหนาวไปเรื่อยครับขอขอบคุณม,มาก ที่ไทยเวสได้มีพราขอมให้ชาวบ้านครับที่ส้านภัยหนาวครั้งนี้เราว่ารู้สึกว่าป็มีใจมากครับถึงยิ้มเยีนมเจีย่ยมใสกันทุกคนครับ บริษัทไทยเบวเร็จจำกัดมหาชนอยู่กับคุณทุกช่วงเวลาโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนคริเป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย